สันติขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคือเราโปรแกรมตัวเองไปทาง ไหนก็ได้ก็จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะความเชื่อความรู้สึกเกิดขึ้นจริงใช่ครับ เราโปรแกรมตัวเองแบบไหนไอสิ่งที่เราอันนี้คุณกนิกาถามนะ สิ่งที่เราโปรแกรมตัวเองครับ มันจะกลายเป็นความเชื่อ แล้วพอมันกลายเป็นความเชื่อแล้วเนี่ย คุณจะมองหาแต่ข้อมูลที่มาสนับสนุนความเชื่อคุณเท่านั้น อะไรก็ตามที่มันไม่สอดคล้องกับความเชื่อของคุณ สมองคุณมันจะไม่รับเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นแล้ว มันอยู่ที่ว่าคุณโปรแกรมตัวเองยังไงหรือไอ้ที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ย คุณไปถูกสิ่งแวดล้อมคุณโปรแกรมมาแบบไหน ยกตัวอย่างเลยครับการที่คุณถูกสิ่งแวดล้อมโปรแกรม การที่คุณถูกสิ่งแวดล้อมโปรแกรมคุณรู้ไหมเมืองไทยของเรา ทำไมคนไทยของเราทำไมคนไทย ส่วนใหญ่ มองว่าคนรวย นิสัยไม่ดี มองว่าคนรวย ต้องมีทางใดทางหนึ่งที่ทำทำเพื่อให้ได้ตัวเองเพื่อให้ให้รวยขึ้นมาในทางที่ไม่ดี แต่ในความคิดแบบนี้มันไม่มีจริงอยู่ในโลกอื่นนะครับหรือในที่อื่นครับในเมืองไทยก็จะมีบางคนที่คิดแบบนี้ รู้ไหมเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเราถูกโปรแกรมจิต ตั้งแต่เด็กเคยสังเกตไหม ละครทีวีอะครับ ยี่สิบปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้เนี่ย ธีมของละครทีวีอะฮะที่เรานั่งดูทุกๆวันเนี่ยเด็กๆเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลุ่มใหญ่ๆที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยที่นั่งดูละครติดละครเนี่ย ธีมละครเหมือนกันตลอดเลยครับ พระเอกต้องจน นางเอกต้องจนแล้วพระเอกจะต้องถูกคนรวยกลั่นแกล้ง ในหนังจะต้องเห็นคนรวยเนี่ยคดโกงในหนังจะต้องเห็นคนรวยทำไม่ดีนี่คือเราถูกโปรแกรมมาทั้งหมด เราก็เลยจะไปมองว่า คนรวยคนหลายๆคนจึงจะมองเรื่องเงินหรือเรื่องความรวยเนี่ยในทางที่ไม่ดี นะครับอันนี้เป็นแค่มุมมองมุมมุมหนึ่งที่ผมชี้ให้ดูนะ มันก็จะมีความเชื่อ มันก็จะมีความเชื่อครับ ตอนนี้มันอยู่ที่คุณเลือกจะเชื่ออะไรละคนคนหนึ่ง คนคนหนึ่งเลือกที่จะเชื่อว่า ถ้าอยากจะสำเร็จทางธรรม อยากจะมีความสุขภายใน ต้องละเรื่องทางโลก อย่าไปหวังเรื่องรวย เพราะสิ่งเหล่านั้น จะทำให้คุณไม่มีทางเข้าสู่ความสุขภายในได้ นั่นความเชื่อแบบหนึ่ง ส่วนความเชื่ออีกแบบหนึ่งก็บอกว่าเงินไม่ดียังไงเงิน ความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะคุณอาจจะไปฟังคำว่าเงินเนี่ยมันร้ายกาจนะ เงินเนี่ยมันสามารถทำให้พ่อกับลูกฆ่ากันได้โอ้โหนี่ครับความเชื่อ แล้วคุณก็ไปรับเข้ามาจากหนังหรือใครก็แล้วแต่ที่พูดขึ้นมาแล้วคุณไปอินกับอารมณ์นั้นพอดีเออจริงว่ะเงินแม่งไม่ดีอ่าเรียบร้อย นะครับ ผม ผมเคยเคยตกไปอยู่ในหลุมเคยตกไปในร่องพลังงานความเชื่อแบบนั้นอยู่พักนู่นตอนเด็กๆจากการดูทีวีนี่แหละนี่คือผมพูดจากโลกจากโลกพลังงานผมนะอืม แล้ววันหนึ่งผมมาเจอพี่คนหนึ่งเจอครูเจอเจอครูดีกว่าเรียกว่าครูไหม จริงๆเป็นเขาอายุน้อยกว่าผมนะสิบกว่าปีผมไปรู้จักเขาเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วที่มาเลเซีย นะครับ แต่เขาเป็นครูสอนผมนั่งสมาธิเพราะผมนั่งสมาธิสายสายพุทธไม่ไม่ผมนั่งสมาธิไม่เป็นฝึกจิตไม่รู้เรื่องเลยแต่เขาเป็นคนทำให้ผมเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้ผมเคยฟังพระเทศไม่รู้เรื่องผมฟังธรรมะอ่านไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าผมไปศึกษาจากเรื่องของไปไปฟังเขาพูดฟังแนวคิดวิธีคิดของเขาปุ๊บพอผ่านไปห้าปีเจ็ดปีกลับมาถึงวันนี้ปุ๊บเนี่ยมาฟังพระพูดบางคนพูดถึงเรื่องจิตปุ๊บเฮ้ย เข้าใจหมดเลย มันก็เลยเป็นที่มาที่ผมยิ่งทำให้ผมเข้าใจว่าอ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยการเข้าถึงการเข้าถึงปัญญาบางอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นมันมันแล้วแต่จริตของเราเพราะฉะนั้นเรื่องของการฝึกจิตเนี่ยบางทีคนบางคนฟังผมรู้เรื่องคนบางคนฟังผมไม่รู้เรื่องเป็นไปได้ คนบางคนฟังผมรู้เรื่องฟังอีกฟังผมไม่รู้เรื่องฟังคนนึงรู้เรื่องแต่ไปฟังอาจารย์อีกคนนึงแล้วมันถูกจริตกันก็เป็นไปได้มันอยู่ที่จริตเราไปฟังตรงไหน แต่เราก็อย่าไปแบ่งเราเราก็ไม่ต้องไปแบ่งแยกนะครับว่า อ๋อไม่ได้นี่คือสายพุทธอันนี้คือการตัดสินนะครับซึ่งซึ่งถ้าฝึกในสายฝึกจิตกันจริงๆแล้วเนี่ย เราจะไม่ควรเอา จิตของเราไปตัดสินว่าอ๋อนี่สายพุทธ อ๋อนี่สายตะวันตกอ๋อนี่สายนี่สายทางฮินดูไม่ใช่ แก่นมันแก่นเดียวกันครับ คนเท่านั้นเองที่ไปตัดสินว่านี่คือสายต่างประเทศนี่คือสาย ฮินดูนี่คือสายนี้นี่คือสายนู้นสายนี้แก่นมันแก่นเดียวกันครับ มันคือสัจธรรม ที่ใครพูดเมื่อไหร่ก็ตามมันจะเป็นจริงในสิ่งนั้นเสมอไม่ว่าจะเป็นผมพูดไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผมพูดไม่ว่าจะเป็นคนอินเดียพูดไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าพูดไม่ว่าจะเป็นพระเยซูเจ้าพูดไม่ว่าจะเป็นพระอัลเลาะห์พูด แก่นของสัจธรรม ใครพูดหรือพูดเมื่อไหร่มันจะเป็นแบบนั้นเสมอ และนั่น อยู่ที่คนจะเอาแก่นแก่นนั้น ไปเผยแพร่ในทางยุโรปไปเผยแพร่แต่วิธีการเผยแพร่บางครั้ง เราจะไปเผยแพร่ให้กับคนกลุ่มนี้ฟัง ด้วยสังคมของคนกลุ่มนั้น ด้วยสังคมของคนกลุ่มนั้น อาจจะไม่เหมาะที่จะเอาภาษาหรือวิธีการอธิบายแบบนี้ไปใช้หรือไม่เหมาะที่จะวิธีแบบนี้ใช้เขาก็จะไปปรับวิธีการให้มันเหมาะสมกับคนกลุ่มนั้นก็เลยเป็นรูปแบบวิธีการที่มันอาจจะมีการบางคนก็จะมองว่ามันผิดเพี้ยนไปบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือที่มาที่ทำให้ทำไม คนแต่ละคนพูดถึงไม่เหมือนกันเราเราไม่ได้สนใจครับว่าเราไปเรียนมาจากใคร ถ้าเราจะสนใจเราสนใจว่าแก่นของมันจริงๆเนี่ยมันคืออะไร มันเกิดจากการตีความของคนสอนหรือเปล่า หรือมันคือแก่นจริงๆไอ้คำว่าแก่นจริงๆผมก็บอกครับแก่นตัวนั้น มันคือสัจธรรมครับผมฟังถ้าผมฟังจากพระพุทธเจ้าใช่พระพุทธเจ้าพูดแบบนี้มันเป็นจริง แล้วมันไม่ว่าใครจะมาพูดแบบนี้ก็จะเป็นจริงแล้วมันจะพูดเมื่อไหร่มันก็จะเป็นจริงพระอาทิตย์ก็ต้องขึ้นทุกวัน พระอาทิตย์ก็ต้องตกทุกวัน คนเราทุกคนยังไงก็ต้องละสังขาร นี่คือสัจธรรมครับ แต่ว่าสัจธรรมนี้ในแต่ละที่อาจจะเอาไปพูด อาจจะไปใส่ความหมาย เนื่องจากผู้สื่อสาร คนที่เป็นสื่อกลางอ่ะ ใส่ความคิดตัวเองเข้าไปใส่อะไรเข้าไปปุ๊บเลยอาจจะมีโอกาสที่ทำให้บางสิ่งบางอย่างมันเพี้ยนไป ยึดที่แก่นครับยึดที่สัจธรรมตรงนั้น หากคุณยึดตรงนี้ได้เนี่ยคุณจะรู้ว่าต่อไปเมื่อไหร่ อาจารย์คนไหนถึงจะเป็นอาจารย์ได้ ใครคนไหนถึงจะเรียกเป็นครูได้ แต่ไม่ใช่ไปเรียนหรือไปฟังใครแล้วอันนี้คืออยู่ในเรื่องของการฝึกสติแล้วนะ ไปเรียนแล้วเป็นการไปฟังไปเรียนเพื่อเพิ่มอีโก้ให้กับตัวเองทำไมคือการเพิ่มอีโก้ให้กับตัวเอง ฉันจะได้มีฤทธิ์มากขึ้น ฉันจะได้ทำนายได้แม่นยำขึ้น ฉันจะได้ดูฮวงจุ้ย อะไรอย่างเงี้ย นี่คือ ไม่ผิดนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่เราเรียนฮวงจุ้ยมาไม่ผิดนะ ทำได้ครับ แต่ อย่าลืมว่า มันจะมีสัจธรรมความเป็นจริงตามธรรมชาติอย่างที่ผมบอกว่าพลังงานมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี เพียงแต่ว่าคุณ ไปจูนพลังงานของคุณ เข้าไปกับร่องพลังงาน ที่ไม่ดีของสิ่งสิ่งนั้นคุณไม่ไปจูนเข้ากับร่องพลังงานที่ดีเท่านั้นเอง อืม แล้วเราก็ดันไปถูกครอบด้วยผังดาวเก้ายุคบ้างทิศนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดาวเป็นแบบนี้อย่างนี้ คุณไม่เคยคิดบ้างเหรอฮะว่าทำไมบ้านบางบ้านดาวเก้ายุคบอกโหไม่ดีเลย เขาบอกเขาไม่ได้จัดด้วยดาวเก้ายุคเขาบอกเขาจัดด้วยวิชาสาหะแล้วเขารุ่งเรืองมากเลย อ้าวตกลงเอายังไง เก้ายุคบอกไม่ดีแต่สาหะบอกดีอ่ะแล้วก็เลยกลายเป็นสองสายวิชานะครับ ในขณะที่ก็จะมีสายบางสายที่ไม่ได้สนใจเรื่องดวงเรื่องดาวเลยนี่เลยวัตถุบูชาอย่างเดียว อืมตั้งวัตถุบูชา อีกสายอื่นก็จะมาโจมตีแล้วโอ้ยนี่วัตถุบูชามันเป็นเพียงแค่สิ่งของมันไม่มีพลังงานมันก็ว่ากันไปว่ากันมาแต่ถ้าเราแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของพลังงานจริงๆเราเข้าใจเรื่องการทำงานของจิตจริงๆเราเข้าใจเรื่องจิตไร้สำนึกที่มันสื่อสารกันด้วยความเชื่อที่มันสื่อสารกันด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่มันสื่อสารกันด้วยสัญลักษณ์รูปทรงแสง คุณจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวัตถุสิ่งของ ถึงมีพลัง พลังไม่ได้เกิดจากการเสกของคนคนอื่นนะครับ พลังมันเกิดจากสิ่งเราไปให้ค่า เราส่งพลังเราไปให้ค่าในสิ่งสิ่งนั้นเอง อันนี้เดี๋ยวไว้มาคุยกัน เราสามารถฝึกจนสามารถมองโลกตามความเป็นจริงโดยไม่มีอคติจากโปรแกรมจิตดั้งเดิมในอดีตได้ใช่ไหมครับ โปรแกรมจิตร่างกายของเรานะครับ จิตไร้สำนึกเนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณ ละเอียดแตกฉานเลยว่าอ๋อมันอัตโนมัติแล้วคุณจะเข้าใจว่าอ๋อ ทำไมมันเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมร่างกายสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดว่าเราตัดสินใจเราตัดสินใจด้วยความ สติปัญญาของเราเราตัดสินใจด้วยความรู้ความสามารถของเราเราตัดสินใจด้วยสติของเราเป็นไปได้ยังไงที่เราร่างกายเราถูกทำงานโดยอัตโนมัติ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาแล้วผมจะมาบอกคุณว่ามันทำอะไรมันเป็นแบบนั้นเอาง่ายๆครับ ไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่า เราได้ดูหลายคนได้ดูคลิปนะที่ผมแจ้งไว้ให้ไปดูคลิปไอ้เรื่องจิตสำนึกมีผลกับชีวิตเราแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จิตสำนึกตัวนั้นคือเราต้องมีสตินะครับเราต้องมีสตินะครับมีสติอยู่กับตัวมีสติรู้อยู่กับปัจจุบันตลอด ถามง่ายๆเลยครับ เมื่อกี้ผมบอกแล้วเราจะฝึกสติของเราเนี่ยเราฝึกยังไงฮะ เราต้องรู้ตลอดว่าตอนนี้ จุดจุดความสนใจของเราจะอยู่ที่ลมสมมติเราเลือกอยู่ที่ลมหายใจของเรานะที่จมูกของเรา เราต้องรู้ลมเข้าลมออกที่จมูกของเราตลอดเวลา ทุกเสี้ยววินาที นั่นคือคุณมีสติ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสติเดี๋ยวตอบคำถามอันนี้ก่อนนะครับเมื่อไหร่ที่คุณมีสติอยู่ที่ตรงนี้ปุ๊บ ระบบ automatic จะไม่ทำงานมันจะไม่สามารถเข้ามา บงการชีวิตคุณได้ ทางหนึ่งคือการฝึกสติจะเป็นการหยุดไม่ให้จิตใต้สำนึกมันทำงานไม่ไม่พาคุณเป๋ไปไหนเป๋เป๋มาไหนแล้วทำไมมันถึงเป็นแค่ แล้วทำไมมันถึงมีผลแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับบางคนหรือ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับบางคนเอาง่ายๆนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยคุณมีสติรู้ลมหายใจคุณ ในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย คุณมีสติจริงๆรู้ลมเข้าลมออกรู้การเต้นของหัวใจของคุณตลอดเวลา เท่าไหร่ครับ นั่นคือสติ แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาจิตของคุณไปคิดเรื่องนู้นไปคิดเรื่องนี้ เช่น เคยเห็นไหมครับคนขับมอเตอร์ไซค์ คนขับมอเตอร์ไซค์ มือหนึ่งถือมือถือ อีกมือหนึ่งบิดมอเตอร์ไซค์ขับไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทรงตัวได้เป็นอย่างดี จิตของเขา ไปอยู่ที่มือถือครับ จิตออกนอกตัวไปอยู่ที่มือถือเพราะฉะนั้น จิตไร้สำนึกเพื่อทำให้ร่างกายปลอดภัยจิตไร้สำนึกจะเอาระบบอัตโนมัติขึ้นมาทำงานทันทีระบบอัตโนมัติการขี่มอเตอร์ไซค์เกิดมาจากอะไรเกิดมาจากมีเราได้ฝึกขี่มอเตอร์ไซค์นั้น ซ้ำๆฝึกบ่อยๆตลอดเวลาหนึ่งเดือนหนึ่งปีสิบปียี่สิบปี อะไรก็ตามที่เราทำซ้ำๆอะไรเราบ่นซ้ำๆเราด่าคนซ้ำๆเรานินทาคนอื่นซ้ำๆเราคิดลบซ้ำๆไอ้พวกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนี่แหละครับที่มันจะกลายไปเป็นโปรแกรม ในจิตใต้สำนึกของคุณ อืม อ่ะนี่คือวินี่คือจิตนี่เดี๋ยวจริงๆมันจะมีลึกกว่านี้อยู่ในนั้นนะครับนี่คือผมบอกให้ฟังว่า ระบบ automatic ของเรามันมันจะทำงานทันที เมื่อจิตเราออกนอกตัว ขับรถครับทุกคนผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ขับรถเป็น เราขับรถไปพัทยา ในรถมีคนนั่งอยู่ห้าคนนะครับคุยกันเฮฮา เมาส์กันหันหลังไปคุยคุยกันมีโทรศัพท์เข้ามารับสายผ่านไปสองชั่วโมง คุณถึงพัทยาอย่างปลอดภัยลงมาปุ๊บถามว่าเอ้ยเมื่อกี้ขับมานี่เห็นอะไรบ้างไหมจำไม่ได้เลยฮะว่าผ่านอะไรมาบ้าง เลี้ยวซ้ายไปกี่ทีต้องเบรกตรงไหนมีใครวิ่งข้ามถนนมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไม่แตะเบรกไงเลี้ยวซ้ายไงไม่รู้ครับทั้งหมดคือทำงานอัตโนมัติหมดเลยนะ เพราะจิตของคุณ อยู่นอกตัว ไปคุยกับคนอื่นไปอยู่ที่โทรศัพท์คิดถึงเรื่องขับรถเคยไหมขับรถอยู่ แล้วมีความเครียดบางสิ่งบางอย่างเรื่องงานคิดถึงเรื่องงานคิดถึงแต่เรื่องหุ้นคิดถึงแต่เรื่องข่าวสารทางการเมืองฟังข่าวหูยอินกับข่าวการเมืองมาก สติรับรู้รับข่าวตลอดเวลา แต่คุณขับรถได้ตลอดเวลาเหมือนกันไม่ปลอดภัยด้วย นั่นคือระบบทำงานอัตโนมัติ ระบบทำงาน ของจิตไร้สำนึกจะทำงานอัตโนมัติทันทีเมื่อจิตคุณไม่ได้อยู่ที่ฐานกาย ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน อันนี้เป็นคำอธิบายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากเป็นความตั้งใจที่อยากจะมาแนะนำอยากจะมาสอนเนี่ยเพราะว่า ผมอยากจะให้พวกเรารวมไปถึงลูกๆหลานๆของเราได้มารู้เรื่องพวกนี้ นะครับเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถเทรนฝึกระบบอัตโนมัติที่มันคุมร่างกายเราอยู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้มันพาเราไปเจอแต่สิ่งที่ดีๆได้เนี่ย เออนะมันน่าจะมันมันมันต้องดีเลยแหละ นี่คือความตั้งใจที่ผมจะออกมาเพื่อที่จะมาสอนเรื่องพวกนี้ว่าทำยังไง อืมบวกกับเอาพวก ภูมิความรู้กับวิธีคิดกับสติปัญญาหลายๆอย่างที่ได้กับพี่ๆน้องๆกับอาจารย์หลายๆคนที่ผมว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ดี ผมมีหน้าที่มานำเสนอวิธีคิดแบบนี้ให้ ส่วนใครที่คิดว่าใช่ก็รับเอาไว้ส่วนใครที่คิดว่าไม่ใช่ก็เก็บมันไว้แล้วก็วางมันไว้ก็ได้นะครับผมแค่มานำเสนอให้ว่าเออมันมีวิธีคิดแบบนี้นะมันสามารถทำแบบนี้ได้นะผมเคยทำแบบนี้มานะคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อคุณก็ลองไปดูแต่มันมีวิธีคิดอีกแบบนึงแบบนี้นะผมมานำเสนอให้ คุณเท่านั้นเอง ที่จะเป็นคนตัดสินใจเลือก ว่าอยากจะเดินทางไหนอยากจะเป็นแบบไหนผมเลือกให้ไม่ได้ นะครับ ความเชื่อความรู้คุณมาร์คความเชื่อความรู้สึกพลังงานดึงดูดพลังงานเดียวกันเข้ามาใช่ไหมครับใช่ครับ มันเป็นลักษณะหนึ่งมันเป็นลักษณะของการทำงานของจิตไร้สำนึกครับ จิตไร้สำนึกกับจิตใต้สำนึกมันอันเดียวกันนะครับ จิตไร้สำนึกไม่ไม่มีเหตุไม่รู้จักเหตุผลครับ จิตไร้สำนึกมันแยกแยะไม่ออกว่าอะไรดีอะไรไม่ดี จิตไร้สำนึกมันแยกแยะไม่ออกครับว่าอะไรอะไรอ่าอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบ อืม แต่จิตไร้สำนึก มันมีมันมีการทำงานแบบหนึ่งที่ว่าเรารู้สึกยังไง เรามีอารมณ์แบบไหน มันเรียนรู้จากความรู้สึกที่เราใส่ลงไปในจิต เรารู้สึกยังไง เรามีอารมณ์แบบไหน จิตไร้สำนึก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งก้อนเนี่ยมันมีหน้าที่แค่พาตัวเรา เดินเข้าไปหาสิ่งที่เราป้อนลงไป สิ่งที่เราป้อนลงไปที่เรียกว่าโปรแกรมจิตเนี่ยไม่ใช่คำพูดนะ คำพูดเป็นแค่ภาษาที่สื่อลงไป ถ้าคุณพูด ถ้าคุณพูดแต่คุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆอย่างเงี้ย จิตไร้สำนึกจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันไม่ได้เอาคำพูดไปตีความให้นะ มันเอาความรู้สึก มันเก็บเอาความรู้สึกไปฉันฉันรวย ฉัน ฉันเก่งฉันฉลาดฉันงี้คุณจะพูดยังไงก็ได้ครับ แต่วิ ผมถึงบอกว่า ให้ดูที่อารมณ์ เพราะฉะนั้นคำพูดบางคำ ฟังดูเหมือนจะเป็นคำพูดที่เป็นพลังบวกฟังดูดีอ่ะ แต่คุณไม่ใช่คุณคนเดียวอาจบางคนอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันคำพูดบางคำ สำหรับคนบางคนเขารู้สึกแบบนั้นแต่คำพูดคำนั้นสำหรับคุณคุณอาจจะไม่รู้สึกแบบเขา หน้าที่สำคัญคุณเพียงแค่ไปหาคำพูดแบบไหนที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น ลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณและจิตไร้สำนึกของคุณให้ได้ เพราะจิตไร้สำนึกมัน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 จะไม่มากรองให้คุณนะว่าอันนี้ไม่ใช่อันต้องอันนี้ต้องตีความไม่ใช่ อันเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีมันต้องเลือกระหว่างคำพูด กับความรู้สึก มันเอาความรู้สึกเป็นหลักแล้วมันจิตไร้สำนึกตัวเนี้ยมันจะพาคุณเนี่ย คุณส่งความรู้สึกแบบนั้นลงไป มันจะพาคุณเข้าหาความรู้สึกแบบนั้นเรื่อยๆสมมุติคุณบ่นตลอดเวลาว่าชีวิตฉันแม่งเจอแต่ผู้ชาย เจ้าชู้อ่ะ อ่ะ ตัดเรื่องตัดเรื่องภาษาทิ้งไปนะ ดูที่อารมณ์ตอนพูดครับ ฉัน โอ้ยฉันเวลาไปอ่ะมีคนถามผมเรื่องอธิษฐาน อธิษฐานยังไงคะ เอ่อขอให้ลูกเจอแต่ผู้ชายดีๆขอให้หนูมีขอให้หนูทำกิจการมั่นคงรุ่งเรือง คำพูดฟังดูดีไหมคำอธิษฐานฟังดูดีไหม คำอธิษฐาน มันกำลังเรากำลังจะสื่อสารออกไปที่จิตไร้สำนึกไปถึงจิตวิญญาณเลยนะไปถึงจักรวาลไปถึงเทพเทวดานะ การจะสื่อสารแบบนั้นได้เนี่ยมันต้องสื่อสารผ่านจิตไร้สำนึกครับซึ่งจิตไร้สำนึกเขาไม่ได้ดูที่คำพูดครับ เขาดูที่ความรู้สึกกับพลังงานขอให้หนูเจอผู้ชายดีๆคุณรู้สึกยังไงครับ คุณพูดแบบเนี้ยขอให้หนูเจอผู้ชายดีๆ คุณรู้สึกโปร่งโล่งสบาย หรือคุณรู้สึกกลัว หรือคุณรู้สึก อะไรบางอย่างที่มันอึดอัด ไม่มั่นใจไม่มั่นคงหรือเปล่า อ่า ขอให้หนูเจอผู้ชายดีๆนั่นคือคำพูดที่คุณไปขอพูดออกไป คำพูดที่คุณสื่อสารทางจิตสำนึกนะทางสติปัญญาที่คุณรู้สึกตัวเนี่ย แต่แต่อารมณ์ที่คุณสื่อลงไปที่ จิตไร้สำนึกเขา เขารับฟังเขาเข้าใจแค่อารมณ์ความรู้สึก คุณมีแต่ความรู้สึกความกลัว คุณมีความรู้สึกความไม่มั่นคง คุณมีความรู้สึกที่ เป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีด้านล่าง เขาไม่สนใจหรอกว่าเอ้ยจริงๆคุณมันตีความว่ายังไงคำที่คุณพูดแบบนั้นอ๋อมันเป็นความรู้สึกความกลัวเขาจิตของคุณร่างเขามีหน้าที่พาร่างของคุณเข้าไปเจอเหตุการณ์ของความกลัวแบบนั้น นี่คือการทำงานของจิตไร้สำนึก นะครับถ้ามาในสมัยปัจจุบันก็เป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดอืมอะไรแบบเนี้ยมันก็จะ ผมบอกแล้วว่ามันคือเรื่องเดียวกันเพียงแต่ว่าวิธีการพูดวิธีการอธิบายให้ถูกจริตคนต่างกันเพราะนั้นใครถูกจริตแนวไหนก็ไปแนวนั้นเข้าถึงได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า ระวังเรื่องการหลงทางเท่านั้นเองหลงคือหลงไปยึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง นะครับเดี๋ยวดูนะมีอะไรอีก ขอนอนก่อนนะคุณออนเชิญเลยครับอยากไปวันศุกร์ด้วยครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดไปครับขอบคุณค่ะที่ให้ความรู้ดีๆแล้วทำยังไงเราถึงจะรู้สึกให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการได้ครับมันมีวิธีครับมันมีพวกนี้มันเป็น ช่วงแรกๆเนี่ยผมอยากจะนำผมอยากจะต้องแนะนำวิธีคิดให้ก่อน mindset นะครับ mindset คือวิธีคิดวิธีคิด พอเราเราเริ่มเราพอเราเริ่มเข้าใจการทำงานของจิตเรารู้เรามี mindset ที่ดีหรือว่าจิตเราทำงานแบบไหนอะไรยังไงแล้วเนี่ย เดี๋ยวต่อไปค่อยมาถึงวิธีการ เพราะถ้าเกิดเพราะถ้าเกิดวิธีคิดคุณไม่ดีวิธีคิดคุณยังผิดอยู่ คุณจะนำมันจะนำไปสู่วิธีการ ที่พาคุณไปสู่แนวทางที่มันไม่ไม่ถูกต้อง เหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่องเงินอ้อกลับมากลับมาเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเงินยังไม่จบ อาจารย์ของผมครับ เป็นคนมาเลเซียอายุน้อยผมสิบปีตอนนี้อยู่ประเทศอังกฤษแล้วสมัยสิบกว่าปีที่แล้วผมไปเรียนวิชาวิชาหนึ่งกับเขาที่สิงคโปร์เพิ่งเจอเพิ่งเจอกันแล้วนั่งคุยกันไปนั่งคุยกันมา แล้วก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆครับแล้วเขาเป็นอาจารย์สอนผมนั่งสมาธิสอนผมพลังงานมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วเลย เรื่องเงินเรื่องทองเขาบอกว่าท่านใช่มันมีคนที่คนที่เชื่อแบบนั้น พอเขาเชื่อแบบนั้นเขาก็พอเขาเชื่อว่าเงินไม่ดี โลกพลังงานเขาก็จะเปิด แล้วเขาก็จะมองหาแต่หลักฐาน เขาก็จะมองหาแต่เหตุการณ์ที่มายืนยันว่าเออจริงว่ะ การที่เราจะสำเร็จทางธรรมได้ ห้ามนึกถึงความรวย อ่ะนั่นคือจักรวาลหนึ่งใจมีจักรวาลมีใจเปิดรับสิ่งใดจักรวาลของพลังงานแบบนั้นเกิดขึ้นในจิตคุณทันที ในขณะที่อีกคนคนหนึ่ง ไปรับฟังและเชื่อยึดมาเป็นความเชื่อว่า เออ เงินนี่มันร้ายกาจที่สุดเลย มันสามารถทำให้พ่อลูกฆ่ากันได้ โอ้ นะข่าว ห้างทองหรืออะไรก็แล้วแต่ มีคนพูดคำนี้ขึ้นมาปุ๊บทุกคนอินเลยเออจริงใช่ เมื่อเราเมื่อเรารับข้อเมื่อเรารับข้อมูลเข้ามาบวกกับอารมณ์ที่เราอินอารมณ์ความรู้สึกที่เราอินตามไปด้วย เราสร้างเป็นความเชื่อ พอเรา ปัญหามันคือตรงนี้ครับพอเราเลือกที่จะเชื่อสิ่งใดแล้วเนี่ย สมองมนุษย์จิตมนุษย์ที่ไม่ได้ผ่านการฝึกมาอย่างดีเนี่ย มันจะเลือกรับฟังเฉพาะ สิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาเชื่อ เท่านั้นเอง อาจารย์ผมบอกผมว่าทัน ยูไม่จำเป็นต้องเชื่อไอก็ได้นะเว้ย มีอาจารย์สองคนครับพูดกับผมแบบนี้คนหนึ่งคนแรกเลยคือเพื่อนผมที่เป็นอาจารย์ผมที่อายุน้อยผมสิบปีอีกคนหนึ่งคืออาจารย์ อาจารย์ต้นธรรม อืม ทัน ความสิ่งที่ อ่านี่นี่นี่เพื่อนผมนะ ไอแค่นำเสนอไอเดียให้ยูฟังนะส่วนยูจะเชื่อไม่เชื่อยูจะรับไปไม่ใช้มันเป็นอำนาจของยูมันเป็นสิทธิ์ของยูที่จะเลือกเชื่อแบบไหนก็ได้เพราะสิ่งที่ยูเลือกเชื่อแบบไหนยูก็จะได้พลังงานแบบนั้นนั่นแหละปัญหาคือว่าคุณจะเลือกเชื่อแบบไหนไอแค่นำเสนอให้ยูฟังแค่ว่า มนุษย์ ยังมี ยังมีคน ที่สามารถมั่งคั่งทั้งทางโลกและสำเร็จทั้งทางธรรมได้ ยูจะเปิดรับ ช่องพลังงานช่องนี้ไหมล่ะ โอ้ นี่แหละครับ เขาบอกว่าเงิน เงินนะ มันมีค่ามันเป็นมันเป็นกลาง มันก็เป็นกลางจริงๆคนคนหนึ่งที่บอกว่า จะสำเร็จทางธรรมไม่ได้ถ้าไปมุ่งแต่เรื่องความมั่งคั่งร่ำรวย เราไปให้ค่าเราไปให้ความหมายเราไปตีความเรื่องเงินแบบนั้นเงินก็จะเป็นแบบนั้นในโลกของจักรวาลของเขา อืม ส่วนเงินสามารถทำให้ลูกฆ่าพ่อได้พ่อฆ่าลูกได้หรืออะไรเนี่ย อ่าเราไปตีความเงินมันเป็นกลาง แต่มันมีพลังงานแบบนั้นขึ้นมา เราเองนั่นแหละที่ไปให้การตีความให้พลังงานแบบนั้นกับเม็ดเงิน แต่สำหรับผม ผมเลือกล่องพลังงาน ผมสำเร็จทั้งทางโลก ผมมั่งผมมั่งคั่งทั้งทางโลก ผมสำเร็จทั้งทางธรรม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผม จะพาผมไปเจอแต่เส้นทางทางโลกก็สำเร็จทางธรรมก็สำเร็จ ผมแค่นำเสนอแนวคิดแต่ละทางให้ คุณเลือกเอาเอง ว่าอยากจะไปเส้นทางไหนเพราะในที่สุดทุกๆคน ต้องรับผิดชอบ ในชีวิตของตัวเอง จากการเลือกของตัวเองเท่านั้นเองผมมีหน้าที่ชี้ทางผมมีหน้าที่นำเสนอไม่ได้มีหน้าที่ชักจูง นะครับ